โอ้ดีดี พอฟันขึ้นแล้วแทะแอปเปิลเลยเหรอคะดูดิเดี๋ยวพ่อดูฟันดิ ดูฟันดิ อร่อยไหม ดูดิ ดูดิ อืมอร่อยไหมอร่อยไหมคะ ดูดิดูชีแทะจริงจังมากอ่ะ
มีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยอ่ะเอา <laughs> ชอบเหรอคะ
ไหนดูฟันดิไหนดูฟันดิ
ไหนดูฟันชี้ไหนดูฟันดิไหนใครฟันขึ้นแล้วดูสิไหนพ่อดูฟันก่อน
ไหนดูฟันสิ ไม่ให้ดู
ดูดิ
อีฟันล่างขึ้นแล้วดูดิ
นี่ไง อ่าอร่อยจังเลย